ผู้ชมครับเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดในภาคอีสานหลายคนหันมาสนใจพลังงานทดแทนกันมากขึ้นเพราะกว่าที่หน่วยงานจะเดินทางเข้าถึงพื้นที่ ใช้เวลามาก ดังนั้นเมื่อน้ำท่วมไฟก็ดับในภาวะฉุกเฉินเช่นนี้ไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็น พวกเขาบริหารจัดการกันอย่างไรคุณชุ พาไปหาคำตอบครับ
กลุ่มเครือข่ายทางภาคอีสานเขามารวมตัวกันเพื่อถกปัญหาแลกเปลี่ยนกันหลายเรื่องราวเลยค่ะและหนึ่งในนั้นก็คือการร่วมมือกันถอดบทเรียนจากภัยพิบัติน้ำท่วมที่ทำให้หลายๆพื้นที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกค่ะ